ผมโดนดูถูกอะผมจะทำยังไงดี และที่สำคัญเนี่ยคนที่ดูถูกคือญาติพี่น้องคือคนในครอบครัวที่ดูถูกผม น้องไม่ต้องไปสนใจเสียงใครเลย น้องสนใจแค่เสียงตัวเองเท่านั้น น้องต้องรักตัวเอง ใครไม่รักน้อง ใครไม่ให้กำลังใจน้อง แต่ตัวน้องต้องรักตัวเองและให้กำลังใจตัวเอง มีแฟนเพจมาปรึกษาผมว่าพี่ครับ ผมโดนดูถูกอะผมจะทำยังไงดี และที่สำคัญเนี่ยคนที่ดูถูกคือญาติพี่น้องคือคนในครอบครัวที่ดูถูกผมทำให้ผมหมดพลังและหมดกำลังใจทำให้ผมไม่อยากที่จะลงมือทำอะไรเลย ผมก็เลยบอกเขาว่าสิ่งที่น้องควรทำคืออย่างแรก น้องไม่ต้องไปสนใจเสียงใครเลย น้องสนใจแค่เสียงตัวเองเท่านั้น น้องต้องรักตัวเอง ใครไม่รักน้อง ใครไม่ให้กำลังใจน้อง แต่ตัวน้องต้องรักตัวเองและให้กำลังใจตัวเอง น้องต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง น้องต้องรู้ว่าตัวน้องเนี่ยมีศักยภาพแค่ไหน น้องต้องรู้ว่าเป้าหมายที่น้องอยากได้เนี่ยมันมีความสำคัญกับชีวิตน้องมากแค่ไหน เพราะนั้นน้องไม่ต้องไปสนใจเสียงใครเลย น้องแค่ให้พลังตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองและรักตัวเองให้มากๆ เห็นคุณค่าในเป้าหมาย เห็นว่าผลลัพธ์และเป้าหมายที่เราอยากได้เนี่ยถ้าเราทำมันสำเร็จเนี่ยชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน ข้อที่2ที่น้องต้องทำคือน้องต้องให้อภัย น้องไม่ต้องไปสนใจและไม่ต้องไปโกรธเขาว่าใครจะคิดอะไรยังไงกับเรา เราไม่สามารถที่จะบังคับความคิดของทุกๆคนได้ เพราะนั้นเราให้อภัยเขาเถอะไม่เป็นไรเขาจะคิดยังไงกับเราไม่เป็นไร เรายังรักเขาเหมือนเดิม เรายังนับถือเขาเหมือนเดิม ให้อภัยเขา แล้วมองว่าทุกๆคนอาจจะมีความคิดเป็นของตัวเอง เพราะนั้นก็ไม่เป็นไรไม่แปลก เพราะถ้าเกิดน้องมัวแต่โกรธเขา น้องมัวแต่เครียด นึกถึงเรื่องนี้ที่ไร อารมณ์ไม่ดีเลย นึกถึงเรื่องนี้ที่ไร มีแต่ความทุกข์ เพราะนั้นเวลาที่น้องทำตามความฝัน เวลาที่น้องกำลังเดินหน้าไปข้างหน้าตามเป้าหมายที่น้องตั้งเอาไว้น้องจะไปด้วยความยากลำบาก น้องจะไปด้วยความเหนื่อย เพราะว่าอะไร เพราะมันจะมีเสียงพวกนี้แว่วเข้ามาในหัว แว่วเข้ามาในหูน้องอยู่ตลอดเลย น้องจะเครียด เพราะฉะนั้นน้องให้อภัย ข้อที่3เลย น้องปล่อยให้ความสำเร็จเป็นตัวส่งเสียง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามวันใดวันหนึ่งน้องลงมือทำลงมือทำเรื่อยๆทำอย่างต่อเนื่องทำด้วยความเต็ม 100% และน้องทำมันสำเร็จเมื่อไหร่ แล้วเสียงของคนรอบข้าง เสียงของคนที่ดูถูกน้อง เสียงเหล่านั้นจะเงียบหายไปเองเพราะนั้นน้องไม่ต้องไปสนใจอะไร แค่ลงมือทำตามความฝัน ลงมือทำตามเป้าหมาย และทำมันให้เต็มที่ทำอย่างสุดความสามารถ แล้วทำมันให้สำเร็จ ไม่สำเร็จกูไม่เลิก แล้วหลังจากนั้นเมื่อความสำเร็จ มันเป็นอย่างที่น้องตั้งใจ ไม่ว่าใครเขาก็เข้าหาน้อง ไม่ว่าใครเขาก็ยินดีกับความสำเร็จของน้อง ผมเคแมนครับ